สวัสดีครับวัยรุ่นชาว2ล้อเป็นยังไงกันบ้างสบายดีไหมครับ ล่าสุดนะครับทาง Yamaha Grand Filano Hybrid ปี 2024 ได้เปิดตัวออกมาแล้วนะครับ ในรอบนี้ตัด Connected ออกไปแล้วนะครับ ในที่สุดนะจึงทำให้ราคาของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกลงกว่าโฉมก่อน และก็ไม่ได้เปลี่ยนแค่สีเท่านั้นนะครับ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยยังมีความประหยัดน้ำมันที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะ โดยถ้าเปรียบกับมวยเนี่ยรอบนี้ถือได้ว่า Grand Filano เนี่ยกำลังขยับ footwork ครับ แล้วก็ต่อยหมัดแยบนะ เพื่อที่จะตีตัวออกห่างจากHonda Giorno Plus นั่นเองนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ Honda Giorno Plus เนี่ยเปิดยกเมื่อกี้มาเดินก่อนเนี่ยโหมกระหน่ำนะครับ ปล่อยหมัดหนักซัดหมัดจัดเต็มเนี่ยเข้ามากับพี่ Yamaha เลยนะครับ โดยในรอบนี้เนี่ยปี 2024 Grand Filano Hybrid จะได้ขุมพลังเป็นแบบ Blue Core Hybrid Engine เครื่องยนต์ Blue Core Hybrid ขนาด 125 cc เหมือนเดิม ทำงานร่วมกับ Smart Motor Generator ช่วยส่งกำลังในเครื่องยนต์นะครับในจังหวะการออกตัวนั่นเองนะ แต่ว่าในปี 2024 นี้เนี่ยมีอัตราการเคลมน้ำมันที่ดีขึ้นนะครับ คือเคลมน้ำมันไว้อยู่ที่ 62.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ จากเดิมที่เนี่ยอยู่ที่ 58.3 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเอง เนื่องจากการปรับในส่วนของชุดคลัตช์ใหม่นะครับทำให้มีการจับคลัตช์ได้ดีมากขึ้น ลดแรงเฉื่อยและยังมี Stop and Start System นะที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมัน ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่สามารถเปิดปิดได้นั่นเองครับ โดยจุดเด่นของ Yamaha Grand Filano Hybrid รอบนี้ ก็จะมีความโดดเด่นที่เหนือกว่าคู่แข่ง ก็จะเป็นได้แก่อย่างแรกคือลุคดีไซน์นะครับ ซึ่งมีความพรีเมียมรอบคัน มาพร้อมกับไฟ Full LED โดยไฟหน้าเป็นทรง diamond พร้อมกับลูกเล่นคำว่า Grand Filano ด้านในนั่นเองนะครับ เป็นทรงตาเพชรอย่างโคตรแจ่มอ่ะ นอกจากนี้ยังมีมาตรวัดแบบ 2 จอนะครับ ก็จะเป็น Full Digital LCD นะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นจอสี TFT นะครับ แสดงผลการทำงานแบบระบบไฮบริดนะ ในส่วนนี้ก็มีความลงตัวมากๆเลยนะครับ ช่องเก็บของก็เหมือนเดิมครับ 27 ลิตรเท่าเดิมนะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือช่องเติมน้ำมันด้านหน้าครับ ซึ่งมีความสะดวกนะ แถมเราไม่ต้องใช้มือบิดฝานะครับ เป็นแบบ Pop Up นั่นเองนะ Smart Easy Fuel นะครับ สามารถกดปุ่มแล้วฝาก็จะเด้งออกมานะครับ สามารถเติมได้อย่างง่ายดายมากๆ แล้วก็พักเท้าเนี่ยสามารถพับเก็บได้ และก็สามารถใช้ส้นเท้าของคุณเกี่ยวออกมาได้ที่ง่ายกว่า Giorno Plus นั่นเองแหละครับ โดยในรุ่น Standard นั้นจะมาพร้อมกับระบบ UBS นะครับ ก็จะเป็นการกระจายแรงเบรกนะ เมื่อคุณเบรกหลังก็จะกระจายแรงเบรกไปยังเบรกหน้า ประมาณสัก 30-40% ได้นะครับ แล้วก็รุ่นตัวท็อปก็จะเป็นรุ่นให้ระบบเบรกมาเป็นแบบ ABS นั่นเองครับ โดยน้ำหนักตัวเนี่ยก็จะเบามากกว่าคู่แข่งนะครับ น้ำหนักตัวอยู่เพียง 101-102 กิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งเบากว่าค่ายคู่แข่งเกือบ 20 กิโลกรัมเลยนะครับเนี่ย ส่วนปี 2024 Yamaha Grand Filano Hybrid นั้น ก็จะมีจุดเด่นที่เพิ่มเข้ามาคือ Smart Key System นั่นเองครับ แล้วก็ระบบเบรกหน้านั่นแหละนะ ก็จะมาพ่วงกันนะครับในรุ่นท็อปของรอบนี้นะครับ อีกทั้งรุ่น ABS เนี่ยก็จะให้เบาะเป็นเบาะสีแดงนะ แล้วก็คาดด้วยกับเส้นสายที่เป็นสีดำนะ แล้วก็จะมีสลักตัวของตัวหนังสือ Grand Filano มาให้ด้วยนั่นเองครับ และรอบนี้เนื่องจากมีการตัดไอตัวของ Y Connected ออกไปนั่นเองนะ ราคาก็จะถูกลงกว่าเดิมครับ 1,000 นะทั้ง 2 รุ่นนะครับผม เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยจากการใช้งานจริงๆนะครับไอ้ Grand ด้อมหรือว่าด้อมของคนที่ใช้ Grand เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับไอ้ Y Connected อะไรเนี่ยส่วนมากก็จะใช้แค่กรณีที่ช่างเขาบอกในวันแรกเท่านั้นแหละ หลังจากนั้นก็มันเป็นฟังก์ชันที่ไม่ค่อยจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะ รอบนี้ครับการตลาดของ Yamaha ก็เรียกได้ว่าทำรถให้มีความประหยัดน้ำมันที่มากขึ้น แล้วก็ลดราคาลงมารุ่นละ 1,000 เนี่ยเพื่อที่จะมาแข่งกับทาง Honda เลยนะครับผม อย่างที่ผมบอกไปนะ ถ้าเกิดเปรียบเป็นมวยแล้วเนี่ย Yamaha รอบนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกับการขยับ footwork ให้เร็วมากขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อยหมัดแยบแยบแยบนะ เพื่อที่จะให้ Honda เนี่ยตามมาได้ช้าขึ้นนั่นเองนะครับ เนื่องจากยังไงเนี่ยตอนนี้ Grand Filano เนี่ยมันก็เป็นรถที่ติดตลาดมากกว่า Giorno Plus อยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะยอดขายอะไรเอ่ยแล้วก็ไอ้แฟนดอมของคนที่ใช้ Grand เนี่ยมันมีเยอะกว่าค่อนข้างมากอยู่แล้วนะครับ ในรอบนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าการตลาดของ Yamaha ในครั้งนี้เนี่ยที่ปล่อยหมัดแยบแล้วก็ตีตัวออกหนีห่างเนี่ยอย่างช้าๆแบบเนิบๆตามสไตล์ของไอ้ Yamaha นั่นเองนะครับ เนื่องจากคะแนนในไฟต์นี้ในยกนี้เนี่ย Grand Filano เนี่ยก็ยังมีแต้มต่อที่มากกว่า Giorno Plus อยู่ในช่วงเวลานี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาลุ้นกันครับว่า Honda Giorno Plus นั้นจะเดินเกมแล้วก็ปล่อยหมัดหนักจัดเต็มเนี่ยแล้วก็มีคะแนนที่ชนะ Grand Filano ไปได้หรือไม่นะครับ หรือว่า Grand Filano จะเป็นคนที่ชนะคะแนนไปแบบขาดๆในรอบนี้นะ เราก็ต้องมาลุ้นกันครับศึกในครั้งนี้ใหญ่หลวงยิ่งนักนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบรถมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนระหว่าง 2 รุ่นนี้ ใครชอบ Honda หรือว่าใครชอบ Yamaha ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผม F Limit Time Tour ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ยังไงซะก็ขอให้ทุกคนเสียเงินอย่างมีความสุขนะครับ รักกันเข้าไว้นะ ไม่ว่าจะใช้แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่ง เราก็คือผู้บริโภคและก็ใช้รถบนท้องถนนด้วยกันนะครับ บ๊ายบาย see you again จ้า ช่องของผมจัดทำขึ้นเพื่อหวังให้เป็น community ของคนรักมอเตอร์ไซค์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การใช้รถจริงๆ ในฐานะของผู้บริโภคนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาจากแบรนด์มอเตอร์ไซค์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้สามารถสนับสนุนค่าน้ำมัน ค่าน้ำ ค่าไฟให้ผมได้ โดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้วนะครับ ถ้าใครที่สนใจอุปกรณ์แต่งรถหรือว่าอะไหล่ maintenance ต่างๆเนี่ย แต่ละคลิปผมจะหาไอเทมมาแนะนำ แล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ description ใต้คลิปนะครับ สามารถเข้าผ่านลิงก์ไปซื้อสินค้าอย่างอื่นก็ได้นะ ก็จะเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวนะครับ หรือถ้าอย่างง่ายสุดก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม